เออ
<chuckles> เออดูหนังอยู่ๆก็ปลงก็จริงนะ
แม่งเลย แป๊บนึงนะ
<chuckles>
อันนี้แอบแซวนิดนึงได้ไหมคิดว่าคงไม่ได้ดูอยู่หรอก
อ่าฮะ
อ่า เมื่อกี้ message เด้งมา เป็นมิตรสหายผู้ห่วงใย ขอตั้งชื่อว่า จ่าพิชิตนามสมมุติแล้วกัน
ครับ
ครับผม
ครับก็ส่ง message มาครับเฮ้ยคุณ
อืม
เล่น Black Myth Wukong ไหม
แล้ว
ระวังนะบท4แมงมุมโผล่มาเยอะมากเลย
อ่า
โอ้ อ่ะใช่ผมยืนยันให้ว่าจริง
ผม ผมตอบไปว่า
ครับ
ใช่ผมรู้ แต่ผมอยากดูนมของนางแมงมุม
อ่าฮะ <laughs>
โอ้
อ่าแหม
กูยอมสู้
ผมชอบ motivation นี้ฮะ
motivation ดีนะครับ <chuckles>
เป็น simple man
มันจะสุดๆแบบ
I am a simple man
อย่าใช้รูป ประกอบ และอย่าใช้รูปประกอบ Black Myth Wukong อันนี้สิโว้ย <chuckles>
ทำไมนะ
อันเนี้ย black
Black ชิบหาย
black dark
Black พอๆกับไอ้ที่
dark
Black พอๆกับโกคูเมื่อกี้เลย
คือแบบ มัน motivation ของผมมันขอโทษครับ motivation ของผมมัน ชัดเจนเกินไปครับ กราบขอโทษทุกคนด้วย
เออแชทบอกว่านี่สินะเห็นนมสู้ตายของจริง
นั่นน่ะสินะ นั่นน่ะสินะ
เขาถึงมีมีม I am the simple man ไงล่ะครับ
<laughs>
ใช่ I am a simple man
มันสิคนแบบอืม
ผมเป็น
เอาจริงๆ
ผู้ชายธรรมดาเท่านั้นครับ
ผมชอบตัวย่อ Black Myth Wukong จริงๆนะ
BMW เหรอ
เออที่แม่งกลายเป็น BMW จู่ๆทุกคนหน้าเฟซก็เริ่มคุยกันเรื่องรถยุโรป <laughs> ไปลอง BMW มาหรือยัง
ทุกอะไรนะอยู่หน้าเฟซทุกคนก็กลายเป็น Bimmer ขึ้นมาอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ BMW ราคาถูกเท่ารถญี่ปุ่นแล้วเหรอไม่ใช่ <chuckles>
มัน ก็รู้แหละว่ามันคือ Black Myth Wukong แต่มันก็แบบมันก็อดบันเทิงไม่ได้อยู่ดี
แต่เข้าใจมันก็แปลกอยู่ดีอะ
เออ
อืม
แต่นั่นแหละเราพูดกันตามตรงคือแบบว่า ถ้าจะถามกูกูจะเล่นเกมนี้เพราะว่าอะไรกูรู้สึกว่าตัวละครหญิงแม่ง ดูดีทุกคนเลย
โอ้ย
ก็
เชี่ยพอพูดถึงตัวละครผมนึกถึงคอมเมนต์หนึ่งเลยว่ะ
ตรง
อะไร
ครับ
อะไรนะครับ
ที่แบบอุ้ยรับไม่ได้เลยเกมนี้แม่งมีแต่ตัวละครไม่ diversity แล้วก็แบบมึง เขาบำเพ็ญ เป็นสิบสิบปีเป็นหมื่นหมื่นปี
อ่าฮะ
เขาแปลงเป็นสิ่งที่เขาอยากเป็น
อ่าฮะ
<laughs> ทำไมเขาต้องแปลงเป็นอะไรก็ไม่รู้ด้วยวะ
โอเค Good
<laughs>
good point
คือ
เออ
มันง่ายนิดเดียว
จริง
มึงเขาแปลงเป็นอะไรก็ได้เขาก็ต้องแปลงเป็นอะไรที่มันดูดีหน่อยสิวะ
ก็ถูกกว่าคือstory
อืม
คือ อ่ะไม่ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนที่เราแซวแบบมีคนเขียนคอมเมนต์บางคนคือมึงไม่เคยอ่านไซอิ๋วตัวเต็มอ่ะ
อือฮึ
เออ
คืออ่ะพูดเก่ง <laughs> พูดอย่างใจร้ายกูรู้ทำงานออนไลน์อ่ะบางทีมึงก็เปิดวิกิเช็คเร็วๆใช่ไหมมึงไปอ่านแค่
อืม
summary ในวิกิใช่ไหม
ก็ใช่ แล้วก็ถ้าจะให้พูด แต่มันก็ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าแบบเออกูเห็นมีคน gatekeep เหมือนกันแบบว่าอะไรนะเฮ้ยคุณจะเล่นเกมนี้ได้คุณควรจะต้องไปอ่านเรื่องนี้ดูเรื่องนั้นอย่างน้อยๆคุณต้องดูครบ5เวอร์ชันก่อนถึงจะเข้าใจทำไมคนสมัยนี้ก็ถึงไม่นั่นเลยกันนะครับเนี่ยเขาดูแบบไม่สนใจไซอิ๋วกันเลยมึงเด็กสมัยนี้มันจะไปเอาไซอิ๋วมาจากไหนวะกูถามหน่อย
อันนั้นผมมีอะไรฮากว่าเราแซวเป็นในหน้า Facebook ไปแล้วก่อนอื่นมึงพิมพ์ไซอิ๋วภาษาไทยให้ถูกก่อน
กินผัดซีอิ๊วกันหมด
พิมพ์มาเป็นไซอิ๋วแล้วกูหิว
คือไซแล้วคือพูดตามตรงเลยนะ จนวันนี้กูยังไม่รู้เลยว่าอ้าวเฮียแล้วไซอิ๋วอ่ะ มัน
จริงๆเต็มเต็ม
เออแค่บทนั่นก็ได้ แค่บทของ ไอ้นั่นน่ะ แค่บทของตอนที่เดินทางไปชมพูทวีปก็ได้
อือฮึ
เออ กูยังไม่รู้เลยว่าแบบสรุปแล้วเขาเจอใครบ้างรู้แค่ว่าเจอปีศาจวัวเจอพัดเจอ อะไรนะเจอนั่นโน่นนี่เจอปีศาจแมงมุม แล้วกูก็แต่ถามกูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราสรุปแล้วพี่เจออะไรบ้างวะ แล้วกูต้องไปหาอ่านจากไหนวะแล้วมันก็ไม่มีคนทำในเรื่องสรุปมาให้กูพอกูไปดูช่องฝรั่ง กูไม่ชินกับชื่อจีนกูขอโทษ แล้วก็ขอโทษครับคือไซอิ๋วเวอร์ชันเดียวที่ผมนั่งอ่านจริงจังคือฉบับนี้ครับฉบับเฮฮา
อ๋อไอไซอิ๋วชอบยาโอ้แหมเด็ก90เนาะ
เด็ก90 ครับ
คุณทำ คุณทำผมอยากแซวเลยว่ะ
โอเค
ว่า
ตอนกูเล่น Dynasty Warrior กูไม่เห็นต้องไปอ่านสามก๊กก่อนเลย
สำลักเลย
อ่า
สามก๊กใน Dynasty Warrior มันเล่าตามสามก๊กไงคุณออกมากี่ภาคมึงก็มักจะเล่าถึงสามก๊กอย่างเดียวมึงเปิดมาด้วยสงครามโจรพวกผ้าเหลืองแล้วหลังจากนั้นมึงก็ค่อยๆไล่มาเรื่อยๆตอนกลางๆหน่อยมึงก็จะเป็น ศึกโจโฉแตกทัพเรือแล้วตอนช่วงท้ายๆอันนี้แล้วแต่มึงบิดเลยมึงจะไปเจอใครแต่อันเนี้ยมันคือแบบเนื้อเรื่องหลังจากนั้นน่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
ใช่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  อ่า <coughs> เอาเร็วๆก่อนถ้าคุณอยากไปดูซีรีส์มีแชทบอกว่า TVB Thailand ลงอยู่
อ่าผม
ลง
ลงภาพไว้ให้ละแล้วแต่ว่าจะเอามาแปะไหมเพราะว่ามัน
อือฮึ
แปะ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 
ก็ถูกลิขสิทธิ์นะ
อันนี้อัน
อ่าโอเค
ใช่ๆเป็นช่องลิขสิทธิ์เป็นช่องลิขสิทธิ์
นี้อันนี้
อืม
อ่าฮะ
ใช่ๆแล้วก็ใช่
ถูก สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องไซอิ๋ว
สำหรับของเรา เอ่อ เฮ่งเจียต้องเวอร์ชันเนี้ย <chuckles> เฮ้ยโทษหมายถึงไอ้ตัวเวอร์ชันแรกสุดอะ
ใช่
เออเฮ่งเจียต้องเป็นคนเนี้ยขออภัย
อืม
ขอโทษครับกูแก่กูเกิดมาพร้อมวัยนี้ เออแต่ เออไอ้แต่ไอ้เวอร์ชันที่ผมคุ้นจะเป็นไอ้ตัวเวอร์ชันที่เป็นแบบ ถ้าปัจจุบันคงใช้คำว่า Light Novel ได้เปล่าวะ
ได้แหละ
เดี๋ยวผมหารูปก่อนคุณหาเจอไหมเนี่ย
คือบางทีคุณอาจจะแยกเวอร์ชั่นของเฮงเจียไม่ได้เว้ย
อือฮึ
สิ่งที่ผมแนะนำให้คุณแยกคือ <laughs> สัวเจ๋ง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้สิโว้ย <laughs>
สัวเจ๋ง สัวเจ๋งเป็นเวอร์ชันเดียวที่ ทุกเวอร์ชันส่วนใหญ่จะต่างกันค่อนข้างเยอะ
<laughs> เขียนว่าเออเฮ่งเจียคือ costume เป็นลิงมันจะดูไม่ออก เออ
ส่วนตู้โป๊ยไก่คือแบบว่ามึงก็เป็นหมูอ่ะมึงก็ปิดไปแล้วครึ่งหน้าเฮงเจียก็หน้าเป็นขนมึงก็ปิดไปแล้วครึ่งหน้า
อ่าฮะ
ส่วนพระถังพระถังพระถัง
ปะถังก็ปะถังอ่ะ
พระถังก็คือพระถังอะมึงจะ แยกสุดท้ายอาจจะแยกแค่ ไอ้ที่สวมอยู่บนหัวอะไรยังไงบ้างประมาณเนี้ยดังนั้นสิ่งเดียวที่กูจะใช้แยกคือกูจะใช้แยกที่สัวเจ๋งว่าคนนี้เขาใส่อะไรวิธีการทริม
ไม่ไม่
เคราเขาเป็นยังไงประมาณเนี้ย
เออง่ายดี
<chuckles> ก็ได้นะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
เชี่ยไอ้แป๊บนึงนะไอ้ภาพที่คุณส่งมาให้นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยเวอร์ชันนี้มันอยู่ในความทรงจำของผมมากเลย
จ
เออคุณน่าจะเคยอ่านในห้องสมุดโรงเรียนบ้างอะเวอร์ชันเนี้ย
ำอ่าใช่
ใช่
ใช่ไหม
ยืนยันด้วยเสียง
ใช่ไหมพอยุคนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ใกล้เคียงและดูไม่ที่สุดในห้องสมุดเรา
คือเป็น เฮงเจีย ที่ ใส่เป็นเฮงเจียที่ดูแบบ ชุดตอนนั้นเด่นสุดเพราะว่าเฮงเจียส่วนใหญ่ ถ้าไม่ทำมาเป็นชุดเกราะ ก็มักจะเป็นชุดเกราะ
อืม
หรือไม่ก็ต้องเป็นชุดแดงแต่อันนี้คือแบบเสื้อแดงกางเกงเหลืองอ่ะ ก็มันเด่นสัสๆเลยอ่ะ
อ่าคือ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเออเออเมื่อกี้ในแชทมีคนบอกก๊อปพี่คุณไม้ของก๊อปไม้เคยเล่นเป็นตือโป๊ยก่ายนะครับ
เก็ต
ใช่ใช่
เออจริงอันนี้จริงนะ
เออ อ่ะ
คือแบบมัน
แต่ว่า
โอเคครับ
อ๋อจริงๆคือจะมีเรื่อง เอาจริงๆเรื่องที่ต้องชมตัว Black Myth Wukong จริงๆก็มีอีกเรื่องนะครับคือ
ครับ
ผมมีมิตรสหายที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เกี่ยวกับไซอิ๋วนะครับคือแบบศูนย์อะรู้แค่โอเค
อืม
วูคองคือลิง
<laughs> ขอโทษขอแซวแวะแซวนิดนึง
อ่า
ได้เลยคุณ
ความรู้เท่ากับศูนย์เลยกูรู้แค่ว่าแม่งก๊อปดราก้อนบอล
โอ้ย
เอออันนั้นไอแบบรีวิว Steam มันแบบโอ้โหเยี่ยมึง
เทเม
เทเม
โอ้ย
แกละแก
โอ้ยเทเม
แค่แบบ ไอ้เฮ้ยไอ้หนูมาคุยกันหน่อยอ่านรีวิวนะแล้วโคตรโกรธเลย
มาไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่แต่อันนั้นมันฮาจริงนะแบบโอ้โหอยู่ๆขี่เมฆไปเหมือนโกคูเลย เราไอสัตว์เรามาต่อยกันหน่อยไหมเพื่อน นิดนึงวะ
พระเจ้าพิภพอยู่ไหน ว่าแต่คือคนขนาดคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือแบบว่าไม่ได้รู้ตำนานว่า มันไปไหนมันไปทำอะไร รู้แค่แบบว่าผิวๆเลยก็
อ่า
หงอคงงูลิงพระถังเป็นพระ <laughs> ตือไปไก่เป็นหมูอะไรเงี้ย
ส่วนโซเจกเป็นกระปะ
เออส่วนตัวเองก็ปะ แต่เขา enjoy กับเกมมากนะเขา enjoy กับเกมในเลเวลที่ว่า เออถ้ากูว่างกูน่าต้องกลับไปดูนะมันเกิดอะไรขึ้นเลยเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมอีกรอบหนึ่ง
อืม
อืม
มันทำให้คนที่ไม่รู้เรื่อง enjoy ได้
อืม
เอออันเนี้ยเก่งมากเลยนะมันไม่ได้ยัดเยียดศัพท์เฉพาะมันไม่ได้ยัดเยียดว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องเหรอก็จะไม่มีทางอินเลยนะว่าทำไมตัวละครนี้มัน
อืม
ทำแบบนี้หรือว่าทำไมตัวละครนี้มันพูดแบบนี้ มันไม่ได้ลง detail ไปขนาดนั้น
อืม
อืม
ขอโทษคือมันลง detail แหละแต่มันเป็น detail ที่แบบ ถ้าคุณรู้คุณจะอินมากแต่ถ้าคุณไม่รู้คุณก็
เข้าใจคุณ
enjoy เออ
ก็มันใช้คำว่าอะไรเนี่ยคือด้วยความที่เป็น after story อย่างฉลาดใช้คำนี้เนาะ
อืม
มัน
อืม
ก็เลยเล่าเรื่องออกมาค่อนข้างสนุกแบบว่าแบบเออคือถ้าคุณรู้ก็จะเหมือนที่เราคุยกันต้นไลฟ์ว่าแบบอ้าวเฮียตรงนี้จริงๆมันควรจะเป็นอันนั้นไม่ใช่เหรออ๋อไอ้นั่นมันไม่อยู่แล้ว
ไอ้นี่ก็เลยขึ้นมาแทนประมาณนี้
อะไร เออแล้วก็แบบโอ้สนุกจังอะไรอย่างงี้
เฮียแล้วกูเพิ่งเห็นแม่งมี Pop Mart ไอ้สัส
มี Pop Mart หลายตัวแล้วเปล่าคุณถ้าจำไม่ผิด
จริงเหรอ
ที่ไม่หมายถึงว่าที่ถ้าทำเป็นแค่แบบ Monkey King อ่ะเราคิดว่าเราเห็นผ่านตามาแล้วแต่ถ้าเป็น Black Myth ยังไม่เห็น
มีเป็นมาถัง
เออโอ้คุณเรื่องพระถังอย่าคิดมากเลยคุณเวอร์ชันญี่ปุ่นพระถังยังถือปืนเลยเอาอะไรมากวะ
อ่า
ปืนกลด้วยนะ
ไอ้
แกตลิงกัน
ปืนลูกโม่
อ๋อลูกโม่อันนั้นลูกโม่
ปืนลูกโม่ ซายุกิ
ซายุกิเอาขอโทษขอโทษ
อ๋อ
อ๋อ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 
ครับขอโทษครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณบอกว่าไซอิ๋วจากญี่ปุ่นเนี่ยเวอร์ชันไหนมันจะมีอยู่
เออใช่มันมีหลายเวอร์ชันอีกไอ้เหี้ย
ไซอิ๋ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
อ๋อมันหลายเวอร์ชันมากเลยอ่ะ
ไม่เอาซายุกิ้ว
ผม
มันมี
คิดว่าผมกับคุณดูเวอร์ชันเดียวกันอยู่อ่ะ
อ่า
<chuckles>
คือมันมีหลายอันมากแล้วบางอันก็ mass พอๆกันด้วยอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
มันก็ถูก <chuckles>
เอ่
มันก็ไม่ได้ผิดแต่มันก็ไม่ได้ถูก
อะไรนะ
มัน <laughs> ถูกมันก็ไม่ได้ผิดแหละแต่ไม่เราไม่ได้ไปที่นั้น
<chuckles>
<chuckles>
คือมันพูดเอาพูดกันตามตรงเลยคือ อ่ะเรื่องพูดก็พูดเถอะ หลักการคือไซอิ๋วมันเป็นอะไรที่เรามองว่ามันหาเสพลำบากระดับหนึ่งละกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดบอกมันไม่มีใครทำ
อือฮึ
summary มาให้ว่าควรจะต้องไปอะไรยังไงบ้างประมาณเนี้ย
อืม
เออ
อืมคือเข้าใจได้คือเราอันนี้วนกลับไปที่เราเริ่มมาจากว่าคุย summary เพิ่งเอาจากวิกิ